สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านมาพบกับช่องMaMaNeeคชศาสตร์ค่ะ ทุกคนคะเส้นนี้ถ้ามีอยู่บนมือนะคะ ถือว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่โชคดีมากๆค่ะเพราะว่าเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นแห่งความสำเร็จค่ะ ความสำเร็จในชีวิตของคุณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะเพราะนี่คือความเชื่อความศรัทธาค่ะ กับช่องMaMaNeeคชศาสตร์ค่ะ ทุกคนคะเส้นนี้เส้นแห่งความสำเร็จ ถ้ามีอยู่บนมือของใครก็แล้วแต่ คุณมีถือว่าโชคดีมากๆค่ะ ก็คือเส้นที่เกิดบริเวณใต้นิ้วนางนะคะ ใต้นิ้วนางนี้ทั้งหมด เขาเรียกว่าบริเวณเนินสำคัญค่ะ ถ้าเนินสำคัญตรงนี้มีเส้นใดเส้นหนึ่งโผล่ขึ้นมาเขาเรียกว่าเส้นอาทิตย์ค่ะทุกคนเส้นอาทิตย์ตัวนี้แหละที่เขาเรียกว่าเส้นแห่งความสำเร็จค่ะทุกคน ไม่ว่าเส้นนั้นจะพุ่งมาจากตรงไหนก็แล้วแต่ ขึ้นมาจากเส้นวาสนาแล้วมาจรดอยู่ที่เนินสำคัญ เส้นนี้เขาก็จะเรียกว่าเส้นแห่งความสำเร็จหรือว่าเส้นอาทิตย์ นะคะ บ่งบอกได้ว่าเจ้าชะตาหรือเจ้าของมือนี้ที่มีเส้นอาทิตย์เกิดขึ้นบริเวณนี้เป็นคนที่มีความโชคดี มีความบริบูรณ์ ในด้านหน้าที่การงานในด้านครอบครัวในด้านชื่อเสียงในด้านสิ่งที่คุณทำอยู่ หรือสิ่งที่คุณสะสมบารมีมาตั้งแต่ อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน สิ่งที่คุณสะสมมาจนผลบุญส่งผลให้คุณนั้นอิ่มในสิ่งที่คุณทำ มีพลังในสิ่งที่คุณทำ มีความรู้สึกว่าคุณทำอะไรก็จะมีความสำเร็จไปหมดคุณมีความสุขไม่ว่าจะเป็นการงานครอบครัวหรือคู่ครองความรักทุกอย่างคุณประสบความสำเร็จหมดทุกอย่างเลย นะคะ ถ้าใครมีเส้นนี้เกิดขึ้นที่ใต้นิ้วนาง แบบนี้ตรงๆนะคะทุกคนและที่สำคัญนะคะ จะโชคดีมากกว่านี้ก็คือว่าเส้นนี้จะมีเส้นค้ำนะคะคือเป็นลักษณะรูปโดมหรือบางครั้งเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมเจดีย์นะคะ ขึ้นจาก เนินอาทิตย์นี่แหละค่ะ ใต้นิ้วนางแล้วมีเส้นแล้วก็จะมีเส้นค้ำนะคะเขาเรียกว่าเจดีย์มหาอุดหรือเส้น รูปโดม เส้นค้ำตัวนี้ คุณจะมีความสำเร็จคุณจะมีบริวารคุณจะมี ใครก็แล้วแต่ที่ค้ำคุณให้ส่งเสริมคุณในด้านหน้าที่การงานหรือในด้านครอบครัวหรือด้านอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำอยู่นะคะ จะยิ่งเพิ่มพลังให้กับเส้นนี้มากขึ้นไม่มีใครสามารถทำอะไรกับคนที่มีเส้นอาทิตย์แบบนี้ได้ ถึงแม้คุณจะเจอปัญหาคุณจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีสิ่งที่เข้ามาปกป้องเพราะคำว่าโดมหรือว่าเจดีย์เนี่ยคือสิ่งที่เป็นมงคลสัญลักษณ์มงคลนะคะ คือมีอะไรที่เข้ามาปกป้องมาปกปักรักษาอยู่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่เป็นลักษณะสามเหลี่ยมหรือรูปเจดีย์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่ทุกคนเห็นเป็นลักษณะโดมแบบเนี้ย มันจะบ่งบอกได้ว่าคุณจะแคล้วคลาดคุณจะปลอดภัยคุณจะผ่านไปได้ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ หรืออุบัติเหตุหรือหน้าที่การงานหรือในด้านความรักหรือครอบครัวคุณก็จะผ่านไปได้โดยที่คุณ แบบว่า เห็นแล้ว คุณเข้าใจในสัจธรรมของชีวิตคุณเข้าใจว่า มันเกิดขึ้นแล้วเราจะไม่ถอยหลังกลับไปว่ามันเกิดแบบนี้ขึ้นแล้วจะไปตอกย้ำว่าคุณท้อแท้คุณหมดหวังคุณสิ้นหวังคุณจะไม่มีในตรงนั้นคนที่มีเส้นอาทิตย์แบบนี้นะคะทุกคน เขาจะมีความโดดเด่นเขาจะมีความมุ่งมั่นยิ่งถ้าเข้มนะคะขึ้นไปตรงๆไม่มีเส้นตัดเลยนะคะเขาจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีพลัง ในด้านในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าคุณจะจับงานไหนก็แล้วแต่ ทุกอย่างมันเป็นเงินมันเป็นทองมันเป็นสิ่งที่ คุณทำแล้วอ่ะ เกิด ผลที่ดีให้กับตัวคุณมากๆค่ะ เพราะคุณได้สะสมบุญบารมีมา แล้วถึงเกิด รูปแบบนี้ขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมีกันง่ายๆนะคะทุกคน เขาอาศัยบุญและบารมีที่เขาทำ ยิ่งถ้าคนใกล้ศาสนานะคะทุกคนใกล้สิ่งที่ตัวเองทำเกี่ยวกับศาสนาหรือเกี่ยวกับอะไรที่ในด้าน พระพุทธศาสนานะคะไม่ว่าคุณจะเป็นขายสังฆทานหรือเกี่ยวกับดอกไม้ที่ถวายบูชาหรือคุณทำพระพุทธรูปหรือคุณตัดเย็บผ้าไตรจีวรหรือคุณจะ ทำพระพุทธรูปขายหรือคุณจะให้ธรรมะเป็นทานหรือคุณบวชในศาสนา คุณให้ธรรมะเป็นทานหรือคุณไม่ได้บวชหรือคุณทำอะไรในสิ่งที่เกี่ยวกับศาสนานะคะตัวเนี้ยคือจะเห็นชัดมาก ก็คือ มีเส้นค้ำนะคะ เป็นลักษณะสามเหลี่ยม หรือเป็นรูปโดม หรือตัวเนี้ย แล้วลักษณะคล้ายเจดีย์เหมือนมีเส้นค้ำอยู่ นะคะ เขาเรียกว่าเส้นอาทิตย์ค้ำที่มีลักษณะเป็นมหาอุดนะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นกับมือใครได้ง่ายๆนะคะ ตัวนี้ปกติเส้นอาทิตย์เกิดขึ้นตรงๆเนี่ยก็มีพลังมากอยู่แล้วนะคะ และยิ่งมีอะไรเข้ามาค้ำตรงนี้เป็นรูปโดมเป็นรูปสามเหลี่ยม ยิ่งทำให้คนคนนี้ คุณ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ค่ะ คุณยิ่งมีความสำเร็จ คุณยิ่งมีความสมบูรณ์ คุณยิ่งมีความเจริญ คุณยิ่งมีบารมีเพิ่มสูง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 ขึ้นไปเรื่อยๆ ในสิ่งที่คุณทำอยู่ ในด้านที่คุณทำอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เพราะนี่คือความเชื่อความศรัทธาค่ะ กับช่องMaMaNeeคชศาสตร์ค่ะ โชคชะตาฟ้าลิขิต